ดูดวงชะตาเพื่อนๆที่เกิดในราศีสิงห์นะครับ คลิปนี้เจาะลึกครึ่งปีหลัง 2567 มาดูกันนะครับว่าคนเกิดราศีสิงห์จะเด่นแล้วก็เรื่องไหนต้องระมัดระวังบ้างนะครับ พูดแบบไม่อวยนะครับ พูดกันเหมือน คนแนะนำซึ่งกันและกันนะครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาดูดวงเพื่อนๆในช่วงครึ่งปีหลังนะคนเกิดราศีสิงห์เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเรื่องดีที่จะเกิดขึ้นในครึ่งปีหลังนะครับ คือเรื่องของกรรมะหรือการงานนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีตอนนี้นะครับ ไปสถิตอยู่ในภพนั้นนะครับ เคยบอกไปแล้วดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ภพไหนภพนั้นเด่นภพนั้นดีภพนั้นเจริญรุ่งเรืองภพนั้นประสบความสำเร็จนะครับ ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ ท่านจะโดดเด่นมากๆในเรื่องของการงานเป็นหลักเลยนะครับ ย้ำนะครับ ท่านจะเด่นในเรื่องของการงานเป็นหลักเลยนะครับ ท่านตั้งใจทำงานอะไรก็แล้วแต่ขอให้ท่านทำให้สุด ศึกษาเรียนรู้ลงมือทำอย่างตั้งใจ มีโอกาสสูงมากนะครับ ที่ท่านจะประสบความสำเร็จนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เกิดในราศีสิงห์นะครับ ขอให้ทำงานนะครับ เน้นสุจริตนะครับ คือไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรม ท่านมีโอกาสที่จะปัง มีโอกาสที่จะรุ่ง มีโอกาสที่จะร่ำรวย อย่างแน่นอนนะครับ ยิ่งถ้าใครนะครับ เป็นครู เป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็น ทันตแพทย์นะครับ เป็นเภสัชกร หรือเป็นทนาย หรือทำงานเกี่ยวกับวงการกฎหมายต่างๆเนี่ย ยิ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีนะครับ ก็มีความหมายถึงอาชีพเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยบ่งบอกถึงความถูกต้องนะครับ การช่วยเหลือความรักความยุติธรรมนะครับ หากคุณทำอาชีพเกี่ยวกับสายสุขภาพหรือสายกฎหมาย มีโอกาสที่ท่านจะประสบความสำเร็จ ขอให้ท่านทำอย่างสุจริตและตั้งใจก็พอนะครับ มีโอกาสสูงมากๆนะ ใครที่ ทำงานแบบนี้แล้วก็สุจริตประสบความสำเร็จนะครับ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดู รักใคร่เมตตากลมเกลียวนะครับผมเรียกได้ว่าดวงท่านจะเด่นในเรื่องของการงาน สิ่งหนึ่งที่ท่านควรจะทำก็คือหมั่นไหว้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ทำงานเสมอนะครับ เพราะว่าการไหว้พระและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ทำงานเนี่ยจะช่วยเปิดดวงชะตา คุ้มดวงชะตา หากผู้ใดก็ตามที่มาคิดร้ายปองร้ายกับคุณ เขาจะแพ้ภัยตัวเองไป แต่บอกไว้ก่อนนิดนึงนะครับว่าหากท่านทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรนะครับ ในอนาคตท่านก็ต้องกลับมาใช้กรรมนะครับ ข้อเสียของดาวพฤหัสคือ ถ้า ไปสถิตตรงไหนแล้วท่านทำไม่ถูกไม่ควร ท่านต้องกลับมาใช้กรรมตรงนั้นนะครับ เช่นท่านอาจจะใช้เส้นสายของท่าน ท่านอาจจะ ไม่รู้ยุคนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะครับท่านอาจจะใช้วิธีการแบบคนสมัยก่อนนะครับการหลับนอนการใช้เงินยัดใต้โต๊ะอะไรพวกนี้อนาคตท่านต้องกลับมาใช้นะครับต้องพูดกันตรงไปตรงมานะครับดาวพฤหัสบดีจะดีเมื่อท่านทำถูกกฎหมายและศีลธรรมแต่ดาวพฤหัสบดีจะไม่ดีเมื่อท่านทำผิดกฎหมายและ ผิดศีลธรรมนะครับเพราะพระพฤหัสบดีรักความยุติธรรมยิ่งกว่าสิ่งใดสิ่งที่ท่านทำวันนี้ท่านอาจจะไม่เห็นผลหรอกแต่ในอนาคตย้อนกลับมาหาตัวท่านเป็น10เป็นร้อยเท่านะครับทำดีได้กลับมาเป็น10เป็นร้อยเท่าทำไม่ดีหวนกลับมาเป็น10เป็นร้อยเท่าเช่นเดียวกันนะครับขอให้ท่านทำในสิ่งที่ถูกต้องท่านทำสิ่งที่ถูกต้องช้าหน่อยอย่าไปกลัวนะครับความดีจะคุ้มครองรักษาท่าน ทุกภพทุกชาตินะครับแน่นอนผลประโยชน์ท่านอาจจะได้แค่ ช่วงระยะเวลาหนึ่งของชีวิตอาจจะมีบางคนอาจจะเถียงว่าเอาคนนั้นทำไม่ดียังเห็นได้ดีอยู่เลยการทำความไม่ดีแล้วได้ผลประโยชน์มันแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งของชีวิตเท่านั้น แต่การทำความดีจะรักษาตัวท่านไปในทุกภพทุกชาตินะครับแน่นอนการทำความดีเห็นผลได้ช้ากว่ามากๆอันนี้พูดกันตรงไปตรงมาเลยนะครับไม่เข้าข้างนะครับการทำความดีเนี่ยบางครั้งกว่าจะเห็นผลหลายปีก็ยังมีนะครับหรือถ้าใครศึกษาธรรมะเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะข้ามภพข้ามชาติก็ยังมี แต่สิ่งที่ท่านจะไม่ได้เลยจากการทำความดีก็คือผลร้ายนะครับขอให้ท่านอดทนและตั้งใจนะครับแน่นอน ท่านทำดีแล้วอาจจะไปสะดุดขาคนไม่ดีท่านก็ได้รับผลร้ายแค่ระยะสั้นนะครับแต่ระยะยาวไอ้คนคนนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีอันเป็นไปอย่างทุกข์ทรมานแน่นอนนะครับขอให้คนเกิดราศีสิงห์ตั้งใจทำไมผมย้ำนักย้ำหนาดาวพฤหัสบดีอยู่ภพกัมมะกัมมะไม่ได้แปลว่างานแค่งานแปลว่าการกระทำของท่านด้วยทำดีไว้เถิดนะครับช้าหน่อย ดีกว่า นะครับผม ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับการเงินเนี่ยจะเด่นในช่วงปลายปีนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ดาวพุธเนี่ยจะเป็นเกษตรในช่วงปลายปีดาวพุธคือดาวการเงินนะช่วงปลายปีเนี่ยก็ present ตัวเองให้เป็นพูดให้เป็นเจรจาให้เป็นรู้จักการเจรจาบ้างนะครับคือบางคนอาจจะเป็นคนเงียบๆนะก็เจรจาให้เป็นบ้างนะครับอาจจะไม่ต้องพูดเก่งไม่ต้องติดตลกเยอะไม่ต้องชวนคุยได้ทุกเรื่องนะครับขอให้ท่านพูดให้เป็นก็พอนะครับรู้จักการเจรจาเพื่อผลประโยชน์ให้ได้นะครับมีโอกาสที่ท่านจะร่ำรวยประสบความสำเร็จนะครับในช่วงของปลายปีนี้นะแล้วก็ในเรื่องของการเงินเนี่ยเรียกได้ว่าจะส่วนใหญ่จะเด่นช่วงปลายปีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงอะไรมากมายขอแค่พูดให้เป็นก็พอพูดให้ดีในเรื่องของความรักนะครับ คนที่โสดเนี่ยเรียกได้ว่ามีคนเข้ามาเยอะแยะเลยหรือท่านอาจจะไปเข้าหาเขาก็แล้วแต่นะก็เรียกได้ว่าคนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยเรื่องความรักถือว่าคนโสดผมเคยบอกตลอดค่อนข้างได้เปรียบจะเสียจะดีก็ได้เปรียบกว่าคนที่มีแฟนอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าท่านแบบ ไม่คิดจะปักหลัก ไม่ได้เจอคนที่ใช่จริงๆจนคิดจะตั้งหลักปักฐานกับใครเนี่ยผมแนะนำว่าโสดไปก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าดวงท่านตอนนี้พระเสาร์ก็เล็งลัคนาอยู่นะครับพระราหูดาวเจ้าเรือนความรักก็ตกอยู่ในภพที่เรียกได้ว่าอาจจะเดินไม่สวยมากแต่ก็ดีในเรื่องของศัตรูแพ้ภัยนะครับ ถ้าท่านยังรู้สึกว่ายังไม่เจอคนที่ใช่ก็อย่าพึ่งก็แล้วกันนะครับส่วนเรื่องกินกันเฉยๆอันนี้ผมไม่ออกความคิดเห็นนะครับส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่า ให้ประคับประคองความสัมพันธ์กันไปก่อนนะครับออกไปเดินทางด้วยกันบ้างจึงจะดีนะสำหรับใครที่เกิดในราศีสิงห์ นะครับก็ภาพรวมถือว่าดวงชะตาท่านดีขอให้ท่านทำดีต่อไปอย่าอิจฉาใครนะครับหากรู้สึกว่าช่วงนี้ใครแม่งทำไม่ดีนะแต่มันยังได้ดีอยู่ การทำไม่ดีเราได้ผลประโยชน์เนี่ยคุณจะได้รับผลดีแค่ช่วงหนึ่งระยะเวลาหนึ่งของชีวิตเท่านั้นนะครับพอถึงช่วง เสวยวิบากกรรมเนี่ย แค่1นาทียังนานเลยนะครับใครที่เคยทำชั่วแล้วรู้สึกได้เสวยวิบากกรรมเนี่ยแล้วฝึกธรรมะมาเนี่ย จนวิบากมันตามทันจะเข้าใจโอ้โหแค่1นาทีมันยังนานขนาดนี้เลยนะครับไม่ต้องพูดถึงข้ามภพข้ามชาตินะครับส่วนความดีทำวันนี้อาจจะยังไม่เห็นผล แต่ถ้าเมื่อไหร่แสดงผลแล้วท่านจะได้ผลไปอีกนานนะครับก็ฝากไว้เป็นกำลังใจให้กับคนราศีสิงห์นะครับเรื่อง พวกนี้ต้องอดทนจริงๆนะครับก็หากใครนะครับที่สนใจบูชาวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณก็อย่าลืมทักมานะครับก็ขอสวัสดีครับ